แก้ม กวินตราซัดคนอ่านแต่พาดหัวแย้มชื่อลูกชายความหมายดีกำลังตั้งครรภ์ได้5 เดือนแถมยังได้ลูกชายสมใจสำหรับนักแสดงสาวแก้ม กวินตราโพธิจักรกับสามีนักเตะชื่อดังหนุ่มรัชตะโดยเธอได้ใช้ชีวิตอยู่ที่จังหวัดหนองคายโดยแก้ม กวินตราก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมหลังออกมาประกาศข่าวดีด้วยการโพสต์ภาพคู่กับสามีพร้อมโชว์ภาพอัลตราซาวด์ลูกน้อยให้ได้ชมกันเป็นครั้งแรกและระบุข้อความว่าบทบาทใหม่ในชีวิตจริงคุณแม่มือใหม่ฝากตัวด้วยนะคะขอบคุณสามีที่หยุดความฝันเลิกเล่นฟุตบอลเนื่องจากสถานการณ์โควิดและสานต่อความฝันในชีวิตจริงด้วยกันแต่ไม่วายมีเรื่องหงุดหงิดหัวใจว่าที่คุณแม่มือใหม่หลังมีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าท้อง5 เดือนไม่รู้ได้ยังไงซึ่งแก้มก็ได้ชี้แจงหน้าเฟซบุ๊กแล้วว่าอย่าอ่านแต่พาดหัวข่าวท้อง5 เดือนไม่รู้ได้ยังไงตอนที่เป็นผื่นและไม่รู้คือเดือนแรกค่ะโอ้ยนอมาเว้าเป็นตาเงือแท้อ่านหนังสือให้เกิน7 บรรทัดอย่าสักแต่ใช้มือใช้ปากใช้สมองด้วยซึ่งแก้มได้เผยว่าได้ตั้งชื่อลูกชายคนนี้ว่าน้องกุญแจความหมายก็คือเรารอคอยเขามานานเป็นชื่อที่ใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงแล้วก็เป็นกอไก่ด้วยตอนแรกใจจริงทางสามีอยากได้ผู้หญิงลึกๆเราก็อยากได้ผู้หญิงเห็นผู้หญิงแล้วขี้อ้อนตอนแรกตั้งชื่อไว้ผู้หญิงหมดเลยแล้วเสื้อผ้าที่คอนเฟิร์มมาแรกๆก็ผู้หญิงแต่ที่บ้านฝั่งแก้มมีหลานผู้หญิงหมดเลยเราได้ลูกชายทางครอบครัวก็ดีใจขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ